ตัวอย่างที่ ห้า นะครับ จงกระจาย cos x รอบจุด x เท่ากับ ศูนย์ อันนี้เป็นต่อจากตัวอย่างที่ สี่ เลย เพราะผมเห็นว่ามันต้องใช้คู่กันนะครับ โอเค x เท่ากับ ศูนย์ อนุกรมแมคคลอรินตัวเดิมนะครับ นี่สองแฟกนี่สามแฟกนะ ตัวเดิมเลย แต่คราวนี้เนี่ยคุณลองดูตัวนี้ อันนี้เนี่ยที่เราดิฟไว้แล้วเมื่อกี้ ถ้าหากว่าเราเนี่ยลบตัวนี้ออกอ่ะ แล้วให้ fx เนี่ยเป็น cos x แทน เนี่ยลบออก ลบออก เห็นไหมครับ โอเค ทำแบบนี้ เราไม่ต้องไม่ต้องดิฟซ้ำนะครับ เสียเวลา ทำแบบนี้ไปเลยเพื่อความง่ายและความเร็วนะครับ เหมือนเดิมเลย คุณจะได้แบบนี้ ออกมานะครับ มันจะเป็น หนึ่ง ศูนย์ลบหนึ่ง ศูนย์ หนึ่ง ศูนย์ลบหนึ่ง อย่างเงี้ย สลับกันไปเรื่อยๆ เหมือนกับค่า sin คล้ายๆค่า sin เลยนะครับ คล้ายๆค่า sin อ่า อันนี้หก แล้วถ้าคุณสมมติดิฟอีกหน่อย ดิฟอีกสักหน่อย ให้มันได้เจ็ดอันดับเหมือนค่าพาย f เจ็ด x เท่ากับดิฟลบ cos ได้อะไร ดิฟลบ cos ก็ได้ sin x ถ้าเอาศูนย์มาแทนได้อะไร ก็ศูนย์ถูกไหม เห็นไหมครับ มันก็จะลำดับนี้หนึ่ง ศูนย์ลบหนึ่ง ศูนย์ หนึ่ง ศูนย์ลบหนึ่ง ศูนย์เงี้ยไปเรื่อยๆ คล้ายๆค่า sin เลยนะครับ อ่ะคราวนี้ลองมาใส่ดู นี่ fx คืออะไร cos x cos x f ศูนย์คือหนึ่ง บวกกับ f prime ศูนย์ก็คือศูนย์คูณกับ x บวกกับ f prime ศูนย์ได้อะไร ลบหนึ่ง คูณกับ x กำลังสองส่วนสองแฟก x prime ศูนย์ได้ศูนย์คูณ x กำลังสามส่วนสามแฟก ต่อมาได้อะไร ได้หนึ่งคูณกับ x กำลังสี่ส่วนสี่แฟก ต่อมาได้อะไร ได้ศูนย์คูณ x กำลังห้าส่วนห้าแฟกอ่าเนี่ย เป็นอย่างนี้ เขียนดู มันจะเป็นหนึ่ง ศูนย์คูณ x ได้ศูนย์ตัดทิ้งไป ลบกับ x กำลังสองส่วนสองแฟก โอเคเนาะส่วนสอง factorial บวกกับนี่ศูนย์คูณ x กำลังสามส่วนสามแฟกตัดทิ้ง บวกกับนี่ x กำลังสี่ส่วนสี่แฟกถ้าคุณลองแทนไปเรื่อยมันจะได้เป็นแบบนี้ ลบ x กำลังหกส่วนหกแฟกบวก x กำลังแปดส่วนแปดแฟกลบไปเรื่อยๆ คล้ายๆค่า sin เลยแค่เปลี่ยนจากเลขคี่กลายเป็นเลขคู่เท่านั้นเองนะครับ ซึ่ง ถ้าคุณเขียนในรูป summation มันจะเป็นแบบนี้ summation n เท่ากับศูนย์ถึง infinity ของ เอ่อลบหนึ่งกำลัง n คูณ x กำลัง สอง n ส่วนด้วย สอง n factorial โอเค แล้วคนผมลืมบอกไปไอ้ลบหนึ่งกำลัง n เนี่ยถามว่าใส่เพื่ออะไร พวกอนุกรมอย่างเอ่อพวก sin พวก cos ที่ผมพูดมาเมื่อกี้เนี่ยนะครับจะเห็นได้เลยว่ามันมีค่าอะไร บวกลบบวกลบบวกลบเนี่ยสลับกันไปเรื่อยๆ ถ้าเราเรียกมันก็คล้ายเป็นแบบ เหมือนแบบว่าเขาเรียกเป็นอนุกรมสลับ โดยที่ลบหนึ่งกำลัง n เนี่ยจะเป็นตัวบ่งบอก โดยที่ถ้าหากว่า n เนี่ย เป็นเลขคู่อย่างพวกศูนย์ สอง สี่แบบอะไรเนี่ยลบหนึ่งกำลัง n เนี่ยมันจะให้ค่าบวก แต่ถ้าเป็นเลขคี่อย่างพวกหนึ่ง สาม ห้า เจ็ด เก้าอะไรเนี่ยลบหนึ่งกำลัง n จะให้ค่าลบ โอเคนะครับ อันนี้เป็นแค่ตัวบอกว่าเป็นบวกหรือลบเฉยๆนะครับ โอเค โดย ถ้าเป็นไปได้เนี่ยผมอยากให้คุณเนี่ย จดและจำ พวก ตัวอย่างที่ผมให้ในวันนี้เนี่ยครับ โดยเฉพาะอีกสามตัวอย่างหลังที่ให้มาเนี่ยจำเอาไว้นะครับ เพราะว่ามันจะมีประโยชน์ในคลิปถัดๆไปนะครับ โอเค จบไปสำหรับตัวอย่างที่ห้าครับผม